สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้ใครติดตามผมอยู่นะสำหรับคนที่ใช้ Honda Honda Lead นะครับ ตัวสี่วาล์วนะครับรถที่ไปไล่ข้างนะครับ ใส่ท่อ ก็ฝากนิดนึงนะครับ คนที่ ทำชุดข้างใหม่นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆนะครับ เพราะว่ารถมันค่อนข้างใช้รอบสูง แล้วก็ ใช้สี่เม็ดนะครับ มันต้องเวลาออกตัวเวลา บิดเร็วๆนะครับต้องใช้รอบค่อนข้างสูงนะครับ มาดูนะครับ อันนี้รถช่างได้ยักโลเลยนะพอสองหมื่นเนี่ย น่าจะถึงแล้วเนาะ ดูนะครับ หม้อน้ำดันนะครับ ก็เลยขยับตอนนี้ไปขยับเป็นลูกหกสิบแล้วช่างเนาะเสื้อ เป็นเสื้อพีพีนะครับ เบิกเสื้อเบิกฝาใหม่เลย ตอนนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับ ใหม่เลยก็ ตัวเสื้ออยู่พันกว่าบาท แล้วก็ลูกแหวน ประเคนใหม่หมดนะครับ เป็นของร้อยหกสิบนะครับ ฝาก็อันนี้ผมจะแก้ให้ ก็คือ ปาดฝาแล้วก็ ขุดเบ้านิดนึงนะครับ ประมาณสัก เท่าของเดิมเขานี่เลยนะครับ เนี่ย แต่ของเดิมเหมือนไม่ได้ขุดเลยเนาะ โอ้ของเดิมมันไม่ขุดเลยทาง ฝาเดิมจากโรงงานไม่มีรอยขุดนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้จิกเบ้านะ ตัวนี้มันเป็นแบบเรียบเลยตอนนี้ก็เรียบ นี่ก็เรียบ เรียบเสมอไปกับฝาเลยนะครับ ทำให้น้ำมันดันนะครับ น่าจะเกิดจากไม่ได้ ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็ ทำให้ฝารั่วนะครับ ดูนะครับรอย อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลูกเป็นลูกหกสิบนะครับ ต้องขยาย จิกเบ้าให้นิดนึงประมาณสักศูนย์จุดสามก็ได้นะครับ เพื่อ ไม่ให้ตรงนี้มันยัน เพื่อให้หน้าสัมผัสมันเต็มหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ปาด เก็บให้ใหม่นะครับ เพราะว่าเราเบิกตัวนี้ใหม่แล้ว เบิกเสื้อใหม่แล้วก็ต้องปาดนิดนึงนะครับ เพราะเวลาเราวางปุ๊บ ถ้าเราไม่ขยายนะครับ เนื้อ เนื้อตรงนี้มันจะยังเหลือ นะครับ นี่เราก็จิกสัก ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องก่อนอื่นเลยต้อง ปาด ปาดหน้าด้วยนะ ถ้าไม่ปาดหน้านะครับ ก็เหมือนเดิม ก็เหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าตรงจุดนี้นะครับ มันมีรอย ฝาแลบแล้วนะครับ เนี่ย น้ำมันดันออกมาได้แล้วนะครับ ดูดิ ดันออกเกือบ เกือบถึงนี่เลยนะ ถึงขอบเลยนะ ดูครับ อันนี้คือรอยฝาแลบนะครับ เนี่ย น้ำมันเข้ามาข้างในได้นะครับ รถสตาร์ทติดยาก ก็ฝากด้วยนะครับ คนที่ ไล่ข้างนะครับ ใส่ท่อ ขยันถ่ายน้ำมันเครื่องนิดนึงนะครับ มัน ถามถ้าไม่ใช้น้ำมันดีนะครับ เราก็ใช้พวก ของ Honda ก็ได้นะครับ ไม่ถือว่าแพงมากร้อยกว่าบาทนะครับ ดีกว่าเราต้องมาทำเครื่องใหม่นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอามาให้ เป็นความรู้นะครับเพราะว่าเจ้าของรถยังเด็กอยู่เลยน่าจะอยู่สักอายุสิบเจ็ดสิบแปดนะครับ แล้วก็ไปไล่ข้างก็เลยมีปัญหาตัวนี้มานะครับอันนี้ก็จัดเป็นลูกหกสิบให้นะครับใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับผม